สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโค้ชพิมพ์นะคะจะพาทุกคนนะคะไปนะคะทำบาร์บนบาร์ล่างนะคะโดยใช้โปรแกรมนะคะ Inshot นะคะตัวนี้เลยนะคะกดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะเลือกนะคะวิดีโอค่ะกดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกดบวกค่ะใหม่นะคะ เราไปเลือกรูปภาพนะคะที่เรานะคะจะใช้นะคะทำบาร์บนบาร์ล่างนั่นเองนะคะ โค้ชพิมพ์จะเอาตัวนี้ กดติ๊กถูก นะคะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปตรงผ้าใบนะคะกดตรงผ้าใบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเลือกขนาดนะคะเลือกขนาดได้เลยนะคะว่าเราจะเอาขนาดแบบไหนนะคะเอาขนาดแบบไหนนะคะเลือกได้เลยนะคะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราจะใส่อันเนี้ยโค้ชพิมพ์ขอแนะนำให้ทุกคนนะคะเวลาที่ ถ่ายรูปหรือว่าอัดคลิปนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะให้ทุกคนถ่ายเป็นแนวนอนนะคะมันจะทำบาร์บนบาร์ล่างได้สวยมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวตั้งนะคะให้ทุกคนนะคะเลือกนะคะแบบ แพลตฟอร์มนะคะที่เหมาะสมกับ บาร์บนบาร์ล่างที่เราต้องการที่จะใส่นั่นเองนะคะ โค้ชพิมพ์จะเลือกประมาณนี้นะคะกดติ๊กถูก มาแล้วนะคะแล้วทีนี้นะคะให้ทุกคนไปที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะไปที่พื้นหลังค่ะตรงนี้นะคะพื้นหลังนะคะกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วนะคะมันจะมี2ช่องนะคะเห็นไหมคะข้างบนนะคะที่เป็นสีกับไล่สีตรงนี้นะคะ มันสามารถที่จะ ทำเป็น2สีแบบนี้ได้เลย เลือกได้เลยนะคะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะหรือว่านะคะเราจะเลือกเป็นแบบแค่สีเดียวนะคะก็เลือกอันด้านบนตรงนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะนี่เลยนี่เลยนะคะสีเหลืองสีชมพูสีอะไรได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะ เลือกตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ก่อนนะคะโค้ชพิมพ์ขอเลือกที่เป็นนะคะสีชมพูแล้วกัน นะคะ เสร็จแล้วนะคะติ๊กถูกได้เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะทุกคนลองเล่นสิ เห็นไหมคะทุกคนดูดีปะสวยไหมคะแบบนี้โอเคไหมคะ เสร็จแล้วเรามาใส่ข้อความกันใส่ยังไงนะ กดไปที่นะคะ ตัวทีนะคะที่เป็นข้อความตรงนี้เลยนะคะโค้ชพิมพ์ก็จะใส่ข้อความ ก็อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้มันสุดคลิปนะคะให้ทุกคนนะคะจิ้มไปตรงที่เป็นลูกศรนะคะที่ชี้ไปทางด้านขวาตรงนี้นะคะ จิ้มไปเลยค่ะจะมีคำว่าสิ้นสุดวิดีโอกับปลายคลิปนะคะให้เราเลือกตรงสิ้นสุดวิดีโอตรงนี้เลยนะคะกดไปได้เลยค่ะเนี่ยค่ะทุกคนมันก็จะเต็มตรงนี้เลยนะคะโอเค กูต้าช็อตอันเดียวพอไหม พอไหมคะพอกดติ๊กถูกแต่ถ้าอยากใส่เพิ่มอีกก็กดตัวทีเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วนะคะกดตัวทีเหมือนเดิมทำยังไงต่อ ใส่ข้อความ ผิวสวย ใน หนึ่งกล่อง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ผิวสวยภายในหนึ่งกล่อง เสร็จแล้วนะคะมันจะมีตัวให้ยืดหุบได้นะคะทุกคนตรงนี้นะคะ ทุกคนใส่ให้สวยงามนะคะแล้วแต่นะคะว่าจะเลือกให้อยู่ในแบบประมาณไหนนะคะโค้ชพิมพ์ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะกดติ๊กถูกได้เลยค่ะ ได้ไหมคะแบบนี้ได้ไหมคะ มันก็จะทำให้นะคะคลิปวิดีโอของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นเห็นไหมคะเห็นไหมคะกูต้าช็อตเนี่ยเห็นไหมอันข้างล่างเนี่ยมันไม่เต็มใช่ไหมคะมันจะมีแค่ข้างบนใช่ไหมถ้าเราอยากได้สุดคลิปทำยังไง
ถ้าเราอยากให้คลิปนะคะ ข้อความนี้นะคะ อยู่จนจบคลิปนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แตะไปตรงที่ที่เป็นลูกศรตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สิ้นสุดวิดีโอนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะสิ้นสุดวิดีโอนะคะลองเล่นดูค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ